สวัสดีครับพี่น้องกิตติครับ บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV กับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณด้วยครับพี่น้อง แนวทาง หวย ลาวประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2024 ครับเมื่อนี้ 3 แนวทางเลยเด้ ไทยน้อยลาวครับผม ไทยกับแบ่งปันไปแล้วเนาะ น้อยกับแบ่งปันไปแล้ว คลิปนี้แนวทางหวยลาวครับจังไดนะครับก่อนสิไปสู้เนื้อหาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะผู้ใดยังบ่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ เลขมีเขามีหลุดครับผม จะเกิน 50% ครับ เลขผมเข่าครับ <laughs> อันนี้เขาขี้คุยนิดนึงนะครับเนาะนะครับผม วัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเป็นกล่องหลังปุ๊บก็สิเห็นตัวเลขปั๊บนะครับแต่ก่อนสิไปสู้เนื้อหาก็ขอลองพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับอยู่บน YouTube ก็กด Subscribe นะครับ อยู่ Facebook <laughs> ฝากกด ติดตามครับผมเป็นไปได้กดถูกใจเพจนะครับเด้อบน Facebook เนาะ เอาบ่บอกหลายใหญ่ห่างไป ตามนี้ครับพี่น้อง แนวทางหวยลาวกับแนวทางหวยฮานอยนี่ผมนำเสนอในวิธีการเดียวกันรูปแบบเดียวกันครับเลขวิ่นหาโตครับผม เลขเด่น2โต นะครับ วิ่งลูดตัวหนึ่งครับ2ตัวเน้นๆ3ตัวเน้นๆย่างละ3ตัวครับตามนี้เลย งวดวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาน้ำดอก7243เนาะ ถ้า3ตัวบนก็243นะครับเลขเลี่ยงเลยนะ234เนาะ ส่วน2ตัวล่างกับ72ครับ งวดที่แล้วผมว่าง89012ครับ8กับ2เด่นเนาะ แล้วก็วิ่งรูด8ครับ งวดที่แล้วว่าเขานะ มันออก72ที่ต่อกัน2งวดแล้วเนาะ งวดวันที่14 14นี่วันพุธเนาะ11นี่วันอังคาร วันที่10วันจันทร์เนาะครับวันจันทร์ผมก็ ออก72เนาะ72อย่างเนาะ <laughs> เลขบ่ได้ไปไกลไกลนะครับเลขอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับโอเค78901นี่คือเลขวินในวันนี้ จำบ่ได้ บ่ฮู้ว่าจดใส่เล่มนี้วะ78901คือเลขวินในวันนี้นะครับผม ส่วนเลขเด่นกับ7กับ1ครับ เลขวิ่งรูดกับ1ครับ2ตัวเนียนๆกับ7 1 7 1 7 1 8นะครับ7 8 3ตัวเนียนๆกับ8 1 7 9 1 7 0 1 7ครับ หลายบ่หลายนะครับ หลายกว่านี้ก็ยังได้กำไรเลยขอให้มันมาเถอะเนาะ <laughs> นะครับ ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางก็เฉพาะตัวเน้นๆครับ2ตัว3ชุดนะครับ กลับพร้อมก็จะเป็น6ชุด แล้วก็บนล่างพร้อมก็จะเป็น12ชุดหรือ12ตัวนั่นเอง บ่หลายครับบ่หลายขอมันถือเถอะ3ตัวเน้นๆมีอยู่3ชุดคือกันครับผม เป็นไปได้ตรงโต๊ดครับ หรือถ้า สามารถ6กลับได้ก็ดีครับผมสำหรับเลข3ตัว3ชุดนี้เนาะ ส่วนเลขเด่นนะครับ เพิ่มความเป็นไปได้นะครับ ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าความเป็นไปได้ในการถูกหวยก็สิเพิ่มตามไปนำ <laughs> ตัวเลขยิ่งน้อยความเป็นไปได้ก็น้อยลงตามไปเพราะว่าเอาตรงๆนะคนใบหวยนะมันบ่มีบ่ได้ฮู้ดอกหวยออกตัวใดนะครับ นะ มีแต่การคาดเดาทั้งนั้นอันนี้ยอมรับกันตรงๆนะครับเนาะผู้ใดเขาเจ้าสิโฆษณาสิ แบบใดก็สร้างเนาะมันจะจักล้านเปอร์เซ็นต์ก็สร้างแต่ว่าโดยความเป็นจริงอ่ะมันบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับ บ่ซั่นมัน บ่มาลุ้นหน้าจอกันหรอกครับ <laughs> นั่งจิบเบียร์จิบกาแฟกัน <laughs> อย่างเดียวพอนะครับ เนาะ7กับ1ครับวินกับเลขวิน5ตัวมันสิเป็น10ชุดเนาะกลับแล้วสิเป็น16ชุดเพราะว่า1177บ่ต้องกลับแล้วก็สิมี7117บ่ต้องกลับเนาะ16ชุดบนล่างก็เป็น32ชุดครับสำหรับเลขชุด2ตัวเนาะ แต่อีกอย่างนึงนะครับแนวทาง เลขวิ่งเลขรูดเนาะ ถ้าผู้ใดสิรูดก็เป็นเลขชุด2ตัวก็รูดตั้งแต่0จนถึง9เลยนะ ก็จะได้19ชุดนะครับเนาะ บนล่างก็เป็น38ชุดก็ยังได้กำไรอยู่ครับ ก็ยังได้กำไรอยู่ขอมันมาเถอะเลขหนึ่งนี่ ขอมาหลัก10หลักหน่วย หวยเล่า มาหลักใดก็ได้มาหลักพันก็ได้เด้ <laughs> มาหลักร้อยก็ได้ นะครับ เลขเล่าบ่คือหวยฮานอยกับหวยไทยเนาะ ถ้ามาหลักร้อยก็สิ ได้2ตัวล่างนะครับ เป็นไปได้มาหลักร้อยพร้อมหลักหน่วยพร้อมเนาะ มาจาก2หลักเลยเนาะ สบายสบายเลย หรือ แนวทางเลข2ตัวครับวิ่นจากเลข5ตัวได้25ชุดครับ วิ่นกลับไปกลับมาได้25ชุดบนล่างก็เป็น50ชุดครับยังได้กำไรอยู่ ส่วนแนวทางเลข3ตัวครับวิ่นจากเลข5ตัวนี่จะได้10ชุดแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามนะครับพี่น้อง ผมวิ่นไปแล้ว3ชุดแบ่งปันไปแล้ว3ชุดอีก7ชุดที่เหลือพี่น้องวิ่นเพิ่มเติมแล้วกันนะตามภาพเลยครับ แนวทางเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สิมาเว้าซื่อๆเพราะให้เป็น <laughs> จริงๆแบบ เปิดภาพให้เบิ่งแล้วก็แล้วเนาะบ่ต้องเว้าก็ได้บ่เป็นหยังครับผมอยากใส่เวลา อยากสื่อสารนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับ หลายๆคนก็ถูกหวยย้อนกิติ กลับมาหลายแล้วนะครับอย่างหน่อยๆฝากกดติดตามนะครับพี่น้องสวัสดีครับมันหมานสุภูสุขคนครับ